มื้อนี้สิมาเสนอเมนูแกงหน่อไม้ดิบแบบดิบๆนะคะ บ่ต้องเอาไปต้ม ฝานแล้วก็สิเอามาแกงเลย มีน้ำยานาง มีผักเนาะ ไป ดังไฟก่อน ใส่น้ำยานางลงไป มันสิอายๆ เดือดๆ แล้วก็สิถิ่มหน่อไม้ลงหม้อบัดนี้ ถิ่มลงไปเลยพร้อมลูกโดด <laughs> เดือดแล้วก็เอาข่ากับหัวหอมทุบถิ่มลงไป ลืมว่าหั่นนี่เนาะ ใส่ไปทีหลัง หน่อไม้ก็เริ่มจะอ่อนแล้วค่ะ เริ่มจะได้ที่แล้ว บาดเราก็สิมาปรุง น้ำตาลโจกหนึ่ง ปลาแดกถ้วยหนึ่ง ผงชูกระปุกหนึ่ง <laughs> ใส่หลายมันก็แซ่บเนาะ คน บัดทีนี้คนๆ ก็สิต้มโดนกว่าปกติแหน่เนาะ นี่สุกแล้วก็ใส่ผักไปเลย พร้อมกินแล้ว สดฮ้อนๆ ตอนกินข้าวเที่ยง เอ้ย พุ้นน่ะลูกโดด เอ้ย เป็นตาแซ่บ พร้อมตำบักหุ่งกับส้มผัก เฮ้ย เบิดเท่านั้น <laughs> ของหวานตามบัดนี้ ของคาวเบิดแล้ว อิ่มเป็นตาเงิดมื้อนี้ เอ้ย พุ้นน่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดของหวานแซ่บค่ะ